สวัสดีครับ ผมต้อมโอโซนนะครับ วันนี้เราจะพามา พบกับที่ดินตำบลแห้งอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นนสสามก มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบเก้า ไร่สองงานนะครับ ส่วนในเอกสารสิทธิ์มีทั้งหมด สิบสี่ ไร่ และนอกใบมีทั้งหมด ห้า ไร่นะครับ นี่นะครับสภาพปัจจุบัน ที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ หมู่บ้าน บ้านนาทุ่งเชือกนะครับแถวนี้ที่เขาเรียกกัน นี่นะครับ สภาพปัจจุบัน วันนี้เราก็ได้เข้ามา ถ่าย ให้ดูนะครับว่า สภาพแปลงที่ดินเป็นยังไง พอดีมาเจอกับ คุณลุงคุณป้ากำลังให้น้ำผักนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับทำเกษตรดีมากดินดี เมื่อกี้ผมได้คุยกับลุงกับป้าเรียบร้อยแล้วว่าโอ้ดินปลูกอะไรก็งามนะครับ ดูจากต้นมันได้เลยครับ เรามาดูในส่วนของขอบเขตแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ จะห่างกับถนนลาดยางอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ช่องนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ ช่องที่ผมซูมให้ลูกค้าดูนี่นะครับ ห่างจากถนนลาดยางแยกเข้ามาหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร น้ำไฟ ก็เช่นกันนะครับ สามารถขอต่อขอขยายเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนในขอบเขตด้านหน้า แต่นี้นะครับที่มีหญ้า แห้งๆอยู่ตรงนี้ครับเลาะมานี่ถึงปลวกตัวนี้นะครับ อ่าผมใช้โปรแกรมวัด ของลิงนะครับคร่าวๆอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมตรนะครับ และในส่วนด้านข้างนะครับ ฝั่ง ทิศตะวันออกนะครับ ที่มีลวดหนามอยู่ตรงนู้นนะครับ อ่ายาว นั่นนะครับ ยาวมาถึง มุมนี้นะครับ มีความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้า สิบสามเมตรนะครับ แล้วส่วนท้ายก็ นี่นะครับ เลาะยาวไปนี่ก็ ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมตรนะครับ นะครับ ดูวิววิวเขานะครับ อันนี้วิวเขาทางว่านตะวันตกนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจที่ดิน อ่าสำหรับทำโคกหนองนา หรือว่าทำบ้านพักต่างอากาศ หรือจะซื้อไว้ทำสวนทำไร่ปลูกไม้ป่ายางวะเสียนนะครับ ผมแนะนำที่ดินแปลงนี้เลยครับ สภาพดินโอเคมากเลยนะครับผมกล้าการันตีได้เลย ปลูกมันก็งาม ปลูกผักก็งามนะครับ นี่นะครับคุณป้าคุณลุง อ่า ได้ทำการขุดกระชายอยู่นะครับตอนนี้ อ่ะอันนี้เขาได้ปลูกพริก อ่า ปลูกพริกนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็ไม่ได้ปลูกมันอย่างเดียวนะครับป้าเขาก็ได้มีทำผักสวนครัวไว้ขายด้วยนะครับ ที่กำลังให้น้ำอยู่นี่นะครับคือปลูกกระชายนะครับ นี่นะครับ ส่วนการเดินทางมาแปลงที่ดินนะครับ สามารถเข้าได้สองทาง ทางที่หนึ่งนะครับเข้าตรง แยกวัดห้วยแห้งนะครับ ซอยนั้นเขาเรียกซอยปากกล้วย ก็ขับตรงมาเลยนะครับถึง แยกสามแยกบ้านนาครับตรงนี้ครับ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายมาประมาณ หนึ่งกิโล ก็จะมาถึงแปลงที่ดินตรงนี้ ไปทางเข้าแปลงที่ดินตรงนี้ที่ผมซูมให้ดูทีแรกนะครับที่มีเสาไฟอยู่หน้าที่และตรงนี้นะครับตรงต้นมะพร้าวนี่นะครับตรงนี้นะครับ ทางเข้า และอีกหนึ่งทางนะครับ อีกหนึ่งทางก็ จะมาเส้น บ้านไร่ลานสักนะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาตรงสามแยกป้อมตำรวจเจ้าวัด แล้วก็ขับมาเรื่อยๆตรงมาผ่านเขาช่องนี้มานะครับ จากป้อมตำรวจมาถึงพื้นที่ ตรงนี้นะครับ จะมีระยะเวลาเอ่อระยะทางอยู่ประมาณ ห้ากิโล ทางเข้ามาทางทั้งสองทางที่เข้ามาแปลงที่ดิน เป็นลาดยางตลอดนะครับ ที่ดินแปลงนี้คุณป้าเขาได้เปิดขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทต่อไร่นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจ เข้ามาติดต่อหรือเข้ามาดูแปลงที่ดินได้เลยนะครับ เราสามารถพามาดูได้แล้วเราสามารถพาคุยกับลูกค้า อ่าไม่ใช่นะครับเราสามารถพาคุยกับเจ้าของที่โดยตรงได้เลยนะครับ วิวเขาก็สวยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมพาดู วิวด้านบนเลยครับ ส่วนที่ดินแปลงนี้นะครับ ห่างจากตัวตลาดบ้านไร่อยู่ที่ สิบแปด กิโล ห่างจากตัวอุทัยอยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโล ห่างจากกรุงเทพกทมอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ กิโล ก็สุดท้ายนี้นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม ศูนย์ หก สาม ศูนย์ หนึ่ง ครับ ผมต้อมโอโซนนะครับ